การอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาองคนอื่นแต่มันยังไม่ได้หยิบออกมานี่ทําไมจะต้องมีบาปไปเรือจะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่วถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบทำรักบ้างขาโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างไปต้นอย่างนี้ถือว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่วถ้าจิตมันคิดชั่วแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจหรือจิตกายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตหรือใจจิตก็ได้ใจก็ได้เพราะชาวบ้านชอบโปวดใจบางคนก็ชอบโปดจิตเพราะจิตหรือใจมีอำนาจสั่งกายถ้าจิตคิดเร็วกายก็ทำเร็วแล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเร็ววาจาที่พูดก็พูดเร็ว ใจจิตคิดดีกายก็ทําดีวาจาก็พูดดีฉะนั้นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิดแลก็บอกว่ายังไม่ได้ทําจะมีโทษจะมีบาปไหมต้องขอตอบว่าโทษนามีแน่การลักการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของปุ้คนอื่นโทษที่เพึงได้กับท่านในชาติปัจจุบันคือชาวบ,บ้านขเขาเกลียด แล้วก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุขโทษในสัมปร,รายภพบเคยชาติหน้าดูกันชาตินี้ก็ได้ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเขาางคนอื่นโดยไม่ชอบทำโกงบ้างบวกบ้างอะไรก็ตามหรือว่ายื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบทำก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็อามาจนได้ด้เร่ห์เลียมต่าง โทษทันเยียบพึงได้ในการต่อไปก็คือ 1. ตั้งใจให้ไฟไม่บ้านเผาผลงทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไปสงเป็นการตั้งใจให้พาลมพัดบ้านให้บ้านพัง 3. ตั้งใจให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายสี่ตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขโมยโจรจิเรื่องราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้น โทษก็อธินาทานเป็นอย่างนี้ถ้าจิตเราคิดได้อธินาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดกับเราเพราะโทษก็น,นิทานิธาทานที่ที่ทำมาญาติโยนทั้งหลายโดยทุนหน้าเพื่อทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะโทษอธินาทานโกงเขาบ้างบวกเขาบ้างจีบปล้นเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้น และน้ำท่วมบ้านขอเสียหายลมพัดในบ้านพังขอเสียหาย